ว่าไง
กรณีที่จะเลือกตั้งอบจแล้วเนี่ยดูความเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขา นะเขาดูแลอยู่แล้วเพราะเป็นเรื่องของ ไอ้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เขาดูแล
ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีปัญหาอะไรใน
ไม่มีอะไรครับ เรียบร้อยดีแล้วก็
ใช่ครับไอ้เรื่องคณะกรรมการสมานฉันท์นะฮะ ที่เห็นล่าสุดจะเป็นชื่อของท่าน
ชาญชาญ
ชาญกับ ทำไมเราถึงปรับตัวตอนแรกจากเดิมที่
ไม่เห็นจะปรับเลย เป็นเรื่องของคนที่เสนอกันเข้ามานะ ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจของครม.นะโอเค
แล้วคิดว่าพอทั้งสองท่านเข้าไปเนี่ยจะทำให้การปรองดองสมานฉันท์ไปได้สวยมากขึ้นไหมฮะหรือยังไง
ก็เราก็เอาคนที่ดีๆเข้าไปเลยนะ ก็หวังว่า คงจะคุยกันรู้เรื่องอะนะ
ในส่วนของรัฐบาลหรือว่าพรรคพลังประชารัฐมีการตั้งเป้าไหมว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันควรจะต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่เพื่อให้มันแบบว่า
มันไม่รู้ก็แล้วแต่
สถานการณ์ทางการเมืองจะได้นิ่งไปด้วย
คณะกรรมาธิการเขา นะ
ปีหนึ่งเพียงพอไหมคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็รู้ ก็เดี๋ยวดูไทม์ไลน์ที่เขากำหนด นะ
เชื่อว่าการแก้รัฐธรรมนูญนี้มันจะนำไปสู่ทางสงบของทางการเมืองได้ไหมคะ
เราก็คิดอย่างนั้นนะ
ก็ส่งสัญญาณไปอะไรไปยังสภาบ้างไหมฮะเพราะว่าเมื่อวานแป๊บประชุมแป๊บเดียวก็กรรมาธิการล่มแล้วฮะได้แค่ชั่วโมงเดียว
อันนี้เมื่อวานมันคนไม่อยู่กันนี่ เขาก็ไปเลือกตั้งอบจกัน
ไม่เห็นบอกมีการถกเถียงกันเยอะในวงกรรมาธิการนะครับ
นะ ไม่มีแล้วไม่มีว่าก็มีความคิดนะ ว่าจะไปถกเถียงกันได้ไงมันเรื่องแล้วแต่เรื่องของคิดความคิดของคนนะ ว่าจะให้เหมือนกันได้ไงเพราะคุณยังไม่เหมือนกับผมเลย
แต่วันนี้พรรคร่วมรัฐบาลนี่ยังแน่นแฟ้นดีใช่ไหมคะ
ยิ่งนั่นแฟนดีไม่มีอะไร
ขอบคุณครับ
วันนี้หวีผมหล่อจัง โอ้ยเกือบสะดุด น่าชม
สายไมค์ช่อง 7
จะบอกว่าหล่อ